ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AJ CAR GARAGE ช่องที่รวบรวมเรื่องราวแห่งเทคโนโลยี พลังและความแม่นยำที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานยนต์และเครื่องบินทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับเครื่องบินรบอันทรงพลังและมีชื่อเสียงมากที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์การบิน นั่นคือ Royal Thai Air Force F-16 Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง ความเร็วและความแม่นยำของกองทัพอากาศไทย F-16 Fighting Falcon ได้รับการยอมรับมานานในฐานะเครื่องบินรบที่มีความคล่องตัว รวดเร็วและเชื่อถือได้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสืบทอดตำนานนั้นไว้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมการอัปเกรดระบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการรบยุคใหม่ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การปรับปรุงภายนอก แต่เป็นการยกระดับเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่ทำให้ F-16 กลายเป็นเครื่องบินรบหลายภารกิจที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเรดาร์ระบบใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบินที่ทันสมัย ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ที่สูงขึ้น และระบบอาวุธที่หลากหลายทำให้เครื่องบินรุ่นนี้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ หัวใจสำคัญของ F-16 ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ที่ให้แรงขับสูงสุดและสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมทสองเครื่องยนต์นี้ให้ทั้งพลังเร่ง ความประหยัดเชื้อเพลิงและระยะปฏิบัติการที่ยาวนาน F-16 ของกองทัพอากาศไทยสามารถทำภารกิจได้ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยโครงสร้างปีกและลำตัวที่ออกแบบให้รองรับแรงลมและการเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้เครื่องบินสามารถเลี้ยวหลบหลีกและเข้าต่อสู้ทางอากาศได้อย่างแม่นยำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ F-16 ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาออย่างก้าวกระโดด โดยติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ที่มีความสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน แม้ในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล มีจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน และระบบควบคุมที่ใช้งานง่าย รวมถึงหมวกนักบินแบบใหม่ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญตรงหน้าตาแบบเรียลไทม์ ช่วยลดภาระการทำงานของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจขณะรบ ด้านอาวุธ F-16 ของกองทัพอากาศไทยรุ่นใหม่นี้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ไปจนถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และอาวุธโจมตีภาคพื้นดินที่มีความแม่นยำสูง จุดติดตั้งอาวุธใต้ปีกสามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นภารกิจคุ้มกันทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นหรือการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ F สิบหก ก็พร้อมเสมอสำหรับทุกสถานการณ์ ระบบกล้องตรวจจับและเลเซอร์นำวิถีที่ทันสมัยช่วยให้โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ ในแง่ขององค์การออกแบบ F สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีความสวยงามและทรงพลังที่สุดในโลก ด้วยรูปทรงลู่ลมโดมกระจกห้องนักบินที่มองเห็นได้รอบทิศ และหางแบบเดลต้าที่ให้ความเสถียรในการบิน ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ทำให้การบังคับเครื่องแม่นยำสูงแม้ในขณะทำการบินผาดแผลง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มการเคลือบวัสดุดูดซับเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับจากศัตรู เพิ่มสมรรถนะในการรบยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยได้ดำเนินโครงการปรับปรุงฝูงบิน F สิบหก อย่างต่อเนื่องเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ให้รองรับภารกิจในอนาคต การปรับปรุงประกอบด้วยโครงสร้างเสริมความแข็งแรง ระบบคอมพิวเตอร์ภารกิจรุ่นใหม่ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยป้องกันภัยจากขีปนาวุธและเรดาร์ ระบบ Data Link ใหม่ยังช่วยให้เครื่องบินสามารถสื่อสารแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินและหน่วยภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสมรรถนะ F สิบหก มีอัตราเร่งและการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม สามารถบินที่ระดับความสูงได้หลากหลายและทำการเลี้ยวแบบความเร่งสูงได้อย่างมั่นคง ด้วยรัศมีการรบกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถติดถังเชื้อเพลิงเสริมได้ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อีกทั้งยังมีต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าหลายประเทศ ทำให้เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและทรงประสิทธิภาพ ในด้านระบบป้องกันตัวเครื่องบิน F สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์เครื่องปล่อย chaff และ flare และระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามและตอบโต้โดยอัตโนมัติ ช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นภารกิจได้อย่างมั่นใจ ระบบเหล่านี้ผสานกันเป็นเกราะป้องกันชั้นยอดในสนามรบ นักบินของกองทัพอากาศไทยเป็นอีกปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ พวกเขาผ่านการฝึกที่เข้มข้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างชำนาญ ห้องนักบินของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เก้าอี้นักบินแบบใหม่ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการบินระยะไกล พร้อมการจัดวางอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการใช้งาน อนาคตของ F สิบหก ในประเทศไทยยังคงสดใสการอัปเกรดครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การพัฒนาเครือข่ายป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งและทันสมัย F สิบหก รุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับระบบพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งขององค์การรักษาความมั่นคงในภูมิภาค ในมุมมองทางวิศวกรรม F-16 ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือสูง ด้วยระบบตรวจสอบสภาพเครื่องอัตโนมัติที่สามารถรายงานปัญหาให้ช่างทราบได้ทันที ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด อีกทั้งยังมีโครงสร้างวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมให้ดียิ่งขึ้น F-16 ยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลาย ทั้งลาดตระเวนป้องกันน่านฟ้าโจมตีภาคพื้นหรือสนับสนุนทางยุทธวิธีเครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธนำวิถีและระบบตรวจจับขั้นสูงได้อย่างแม่นยำ และได้พิสูจน์ศักยภาพในภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตรหลายครั้งในเวทีนานาชาติ ในด้านรูปลักษณ์ F-16 ปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงรูปทรงให้ลู่ลมมากขึ้น ห้องนักบินออกแบบใหม่และเพิ่มโครงสร้างที่แข็งแรงแต่เบาทำให้ประสิทธิภาพการบินดีขึ้นกว่าเดิมทุกด้าน ทั้งความเร็ว ความเสถียรและการควบคุม การพัฒนาเครื่องบิน F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพในภูมิภาค เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงเป็นอาวุธทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย ในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีการบินขั้นสูง กองทัพอากาศไทยยังคงยืนหยัดด้วยฝูงบินที่มีทั้งความทันสมัยและศักยภาพสูงสุด F-16 Fighting Falcon ยังคงเป็นตำนานที่บินอยู่เหนือท้องฟ้าไทยอย่างสง่างาม เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความภาคภูมิใจของชาติ ขอบคุณที่รับชมการรีวิวฉบับละเอียดของ Royal Thai Air Force F-16 Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกด Like Comment และกดติดตามช่อง AJ Car Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปสัมผัสนวัตกรรมแห่งอนาคตของวงการการบินและการป้องกันประเทศบนช่องของเรา AJ Car Garage